อินมหาเสน่ห์ โอมละรวยมหาละรวย ละรวยหน้าละรวยหลัง ละรวยทั้งอินทั้งพรหมทั้งยมราช ทั้งอากาศเทพพยดา ละรวยทั้งพระแม่คงคามาช่วยค้ำคู่สู่องค์สัพพสิทธิสวาหะโอมละรวยมหาละรวย ละรวยทั้งจิตละรวยทั้งใจกูจะเสกใส่นวดสาวแล่นมาหากูเนอ กูจะเสกใส่น้ำมันงาให้สาวพญาแล่นมาหากูเนอ สาวอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหากูโอมสวาโหมติดโอมละรวยมหาละรวยกูจะละรวยเอาเขาพระสุเมนก็อวยหน้าทบก็อวยหน้าเท้า กูจะอ้าปากอวยขันนางก็ยอมพึงใจโอมสวาโหมติด สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร่มขามเล่าเรื่องแบบเช่นเคย คลิปนี้กับผมก็จะหยิบยกเอาเครื่องรางของขลัง ชนิดหนึ่งที่มีหน้าตาแปลกประหลาด ไม่แพ้ไอ้งั่งไม่แพ้อีเป๋อ เป็นเครื่องรางที่ให้คุณทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่ารูปลักษณะจะดูวิปริตวิตถารนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นความเชื่อของทางภาคเหนือ ถ้าเป็นคนทางภาคเหนือ ก็จะรู้จักดีหรือไม่ท่านผู้ฟังบางท่านก็อาจเคยเห็นมาแล้ว แต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยพบเจอเครื่องรางที่หน้าตาลักษณะวิตถารเช่นนี้มาก่อน นอกจากอีเป๋อพ่องั่งแล้ว ที่เราจะลืมไปไม่ได้เลยคืออีกหนึ่งเครื่องรางของขลัง ด้านความรักมหาเสน่ห์แห่งแผ่นดินล้านนาครับ หรือเมืองเหนือของไทยเรานั่นเอง มีความสืบทอดต่อกันมาช้านานมาก ชาวล้านนาเชื่อกันว่าการที่ได้มีอินไว้บูชาจะทำให้คนเมตตารักใคร่ หรือถ้าบูชาไว้ในเคหสถานบ้านเรือนก็จะทำให้ผู้คนในบ้านนั้น รักใคร่ปองดองกัน ถ้าบูชาไว้กับตัวก็จะทำให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยม อุดมด้วยโชคลาภข้าวของเงินทองไหลมาเทมา ค้าขายมีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นอินจึงเป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังยอดนิยมตั้งแต่อดีต จวบจนปัจจุบัน ตามตำนานและประวัติความเป็นมาของอินนั้น ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าชนชาติใดคิดสร้างเป็นชาติแรกครับ มีเพียงตำนานซึ่งมากมายหลายตำนานมาก แตกต่างกันไปตามภูมิภาค บางตำนานว่าอินนั้นมาจากทิเบตมีความเชื่อเรื่อง ที่ว่า หญิงชายเสพสมกันจะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิต การที่มีชายหญิงร่วมกันเป็นตัวแทนของการเกิด การงอกงาม และความสมดุล เหมือนหยินและหยาง และสืบทอดกันมาเข้ามาทางพม่า บางท่านก็ว่าเป็นการสร้างเพื่อระลึกถึง หญิงชายคู่แรกของโลกว่างั้นครับ สำหรับประเทศไทย ความเชื่อเรื่องอินนั้นเริ่มเข้ามาทางล้านนา ซึ่งสืบทอดเข้ามาจากทางพม่าแบบที่ผมได้กล่าวไป ต่อมาขยายไปยังภาคอีสาน ภาคกลาง จนณปัจจุบันนี้อินกลายเป็นเครื่องรางของขลังที่มีนิยม กันทั่วประเทศ มีพระเกจิอาจารย์หลายสำนัก นิยมจัดสร้างกัน และแต่ละท่านจะมีวิธีปลุกเสกเฉพาะตัว โดยคำนึงถึงพุทธคุณด้วยเมตตามหานิยม มหาโภคทรัพย์เป็นหลัก เป็นความเชื่อในลักษณะเดียวกับการเอาส่วนต่างๆของสัตว์มาพกติดตัวเป็นเครื่องรางของขลัง เช่นเขี้ยวหมูป่า งาช้าง เขี้ยวเสือ เขาควาย ซึ่งต่อมาได้มีการพัฒนา แกะเป็นรูปต่างๆ ครั้งหนึ่งกับผมเคยได้ถามอาจารย์ฆราวาสท่านหนึ่ง ท่านเล่าให้ฟังว่า ถ้าเกิดเรื่องอินเนี่ยมันมีวิชาหนึ่ง เป็นตำราวิชาพญาอินแก้ว ของล้านนา ซึ่งเป็นหนึ่งในวิทยาคม การผูกจิตผูกใจทำให้คนรักใคร่กัน โดยการสร้างเป็นรูปหุ่นผู้หญิงหุ่นผู้ชายกอดกัน ซึ่งเป็นตำราเฉพาะของล้านนาครับ และมีการลงคาถาที่เป็นหัวใจของพญาอินแก้วโดยตรง ซึ่งปลูกเสกแล้วจะมีพลังอำนาจเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะ ทำให้อินของล้านนานั้นไม่ได้มีพุทธาคมเป็นไปทางด้านกามารมณ์หรือเกี่ยวทางเพศอย่างเดียว ซึ่งวิชาพญาอินแก้วของล้านนานั้น มีทั้งด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม ผูกจิตมัดใจ คิดถึงณจังงัง โกรธไม่ลง และรักใคร่เอ็นดูอยู่ครบถ้วน นอกจากตำนานตำราเรื่องเล่าที่กระผมได้กล่าวไปข้างต้นแล้ว ครั้งหนึ่งมีการขุดค้นทางโบราณคดีพบตุ๊กตาดินเผาโบราณ ทำเป็นรูปชายหญิง นั่งหรือยืนกอดกัน ซึ่งเข้าลักษณะ ที่เรียกว่าอิน โดยมีข้อสันนิษฐานว่าผู้สร้างนั้นตั้งใจสร้างเพื่อเอาไปใช้ในด้านนี้โดยเฉพาะ น่าจะเป็นเครื่องรางรุ่นแรกๆว่างั้นครับ ที่นอกจากแสดงถึงความรักระหว่างชายหญิงที่ชัดเจนแล้ว ยังเป็นเครื่องมือที่ใช้สอนให้สังคมนั้นรู้จักความรักที่มีขอบเขตตามมาตรฐานของสังคมนั้นๆ รวมทั้งเป็นเครื่องมือสอนเพศศึกษาในยุคโบราณอีกด้วย ส่วนวัสดุที่ใช้ในการสร้างอินนั้น มีมากมายครับ มีทั้งไม้นามมงคลเช่นไม้มะยม ไม้รัก ไม้คูน ไม้มะรุม กาฝาก บางครั้งก็เป็นโลหะ จำพวกเงิน ทอง นาค สำริด ดินเจ็ดป่าช้า ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดใจกลางเมือง ผงยา รวมไปถึงอัญมณีต่างๆ โดยหลักการใช้อินตามฉบับแบบล้านนานั้นกล่าวไว้ว่า อินต้องคู่กับน้ำมัน การใช้อินที่ถูกต้องคือต้องใช้น้ำมัน แตะตัวก่อนออกจากบ้าน เสมือนพกอินไปด้วยเช่นกัน แต่หากจะพกไว้ติดตัวก็ย่อมได้ โดยเวลาแตะน้ำมันทาตัวก่อนพกอินออกจากบ้าน ต้องท่องคาถาอินด้วย จิตที่ศรัทธาไปด้วย จึงจะบังเกิดผลครับ ทุกวันนี้ก็มีเกจิอาจารย์หรือฆราวาสผู้เรืองวิทยาคม ก็ได้สรรสร้างอินกันมามากมายหลากหลายวัดหลากหลายสำนัก แต่ ถ้าเกิดท่านผู้ฟังจะ ไปหาอินที่เก่าๆยุคโบราณนั้น หายากครับ มีหนำซ้ำนี่ทุกวันนี้ทำปลอมกันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ถ้าท่านผู้ฟังจะหาอินสักตนสักตัวไว้ใช้ ถ้าผู้ฟังไม่มีความรู้ในการดูของเก่าแยกแยะ ว่าอันนี้แท้อันนี้ไม่แท้อันนี้ถึงยุค อันนี้ไม่ถึงยุค ถ้าเกิดท่านผู้ฟัง ไม่มีความรู้ในการพิจารณาของเก่า ท่านผู้ฟังอย่าไปซื้ออินเก่าเป็นอันขาด มิฉะนั้นเงินของท่านก็จะสูญเปล่า โดยที่ท่านไม่ได้พุทธคุณอะไรเลยสักอย่าง ถ้าท่านผู้ฟังจะหาใช้สักตนกระผมแนะนำให้เป็นรุ่นใหม่ๆ หรือเกจิอาจารย์แห่งยุคที่น่านับถือ หรือที่ท่านศรัทธา ใช้อันนั้นทดแทนได้ครับ ดีเหมือนกันครั้งเหมือนกัน ของจะดีอยู่ที่ใจ อันนี้สำคัญครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ขออภัยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ แรงศรัทธาที่ เป็นหนึ่ง จึงจะบังเกิดผลต่างๆที่มุ่งมา่ปรารถนา ถ้าหาก นึกถึงเกจิอาจารย์แถวภาคเหนือที่สร้างเครื่องรางของขลังชนิดนี้ กระผมนึกขึ้นได้ว่าจะมีเกจิอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านชื่อว่าครูบาวัง แห่งวัดบ้านเด่นจังหวัดตาก โดยประวัติครูบาวังนั้นพื้นเพเดิมท่านเป็นชาวจังหวัดลำพูน นามสกุลเดิมของท่านคือณลำพูน สืบเชื้อเชื้อสายขออภัยครับ สืบเชื้อสายมาจากเจ้าหลวงเศรษฐีคำฟั่น เป็นเจ้าผู้ครองนครลำพูน และเป็นต้นสกุลณลำพูนสืบสายมาจากเชื้อเจ้าเจ็ดตน เพราะเป็นบุตรของเจ้าฟ้าชายแก้วซึ่งเป็นพระโอรสของพระเจ้าพญาสุรฤชัย หรือพ่อเจ้าทิพช้างแห่งสกุลทิพจักร ครูบาวังท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ท่านเป็นเพศพรหมจรรย์ครับ คือบวชตั้งแต่เป็นสามเณรจนกระทั่งมรณภาพ ท่านบรรพชาเป็นสามเณรตอนอายุ สิบสอง ขวบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ขออภัยครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ในขณะที่ท่านดำรงอยู่ในสมณเพศ ได้จาริกเดินธุดงค์ควบคู่กันไปกับการศึกษาตำราโหราศาสตร์และไสยศาสตร์ อีกทั้งตำราพระเวทมนต์คาถา ตำราที่เป็นอักษรธรรมล้านนาและของพม่าจนแตกฉาน ดังนั้นท่านจึงสามารถพูดได้ทั้งสองภาษา รวมทั้งได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนพิธีต่างๆตามตำรับดั้งเดิมของล้านนาและพม่า เป็นระยะเวลา สิบหก ปี เมื่อท่านชราภาพจึงได้กลับมาอยู่ที่วัดบ้านเด่น ครูบาวังท่านเชี่ยวชาญเรื่องของโหราศาสตร์และไสยเวทมนต์คาถา รวมทั้งศาสนพิธีตามแบบฉบับของล้านนา ในระหว่างการถือธุดงค์ท่านได้ประจักษ์ในสัจธรรมแห่งการเวียนว่ายตายเกิด จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านสร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยส่งเสริมและมุ่งมั่นเน้นให้ผู้คนเหล่านั้นทำความดีและรักษาศีลห้าไปพร้อมกัน ในขณะที่ถือครองวัตถุมงคลของท่านอยู่ในมือ ท่านมีความรู้แตกฉานในการสร้างเครื่องรางของขลังโดยมุ่งเน้นสงเคราะห์และให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามเจ็บป่วย ท่านทำงานในหลายบทบาทหน้าที่มากครับ ในขณะที่ท่านดำรงชีวิตอยู่ในสมณเพศ ท่านไม่เคยคิดจะหยุดกิจวัตรของสงฆ์เลย เช่นการสร้างศาสนสถานและทำนุบำรุง ขออภัยครับ และทำนุบำรุงวัดบ้านเด่นจังหวัดตาก ส่งเสริมสนับสนุนคอยช่วยเหลือให้บุตรหลานนั้นได้มีการศึกษาบุตรเรียนเป็นเณรในวัดและเป็นนักเรียนที่ดีในโรงเรียน เพื่อติดอาวุธทางปัญญาในการประกอบสัมมาอาชีพ ซึ่งเรียกว่าเป็นทรัพย์ภายในที่แท้จริง นี่คือปรัชญาและวิสัยทัศน์ของ ครูบาวังวัดบ้านเด่น ท่านมีลูกศิษย์มากมาย ทั้งชายและหญิงส่วนมากคนที่ชอบเรียก ขอไปครับ ส่วนมากทุกคนชอบเรียกท่านว่าพ่อตุ มีความหมายว่าพ่อพระ ที่เรียกเช่นนี้เป็นการแสดงถึงความเคารพเทิดทูนอย่างเต็มเปี่ยมในตัวท่านนั่นเอง กิจวัตรปฏิบัติของท่านมุ่งเน้นในการช่วยเหลือและสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ ที่มีความทุกข์กับวลีคำพูดของท่านที่ไม่มีวันตาย ที่ทุกคนฟังอย่างตั้งใจในคำกล่าวต้อนรับที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนไม่เคยพบผ่านที่ไหนมาก่อน ในประโยคที่เหมือนเหมือนกัน คือ ขอให้บอกพ่อมาเถิดลูก ไม่ต้องเกรงใจ ลูกจะเอาอะไรต้องการอะไรจากพ่อ ขอให้ลูกบอกมาเลย นั่นคือคำพูดที่เปี่ยมด้วยเมตตาในมาตรฐานเดียวกันหมดทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนก็ตาม ตั้งแต่ระดับเจ้านายคนไปจนถึงระดับรากหญ้าในอดีต มีชาวบ้านที่ป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บเดินทางมาพบหลวงปู่เพื่อให้ท่านช่วยรักษาให้หายจากอาการป่วย หลังจากหายดีแล้วแต่ไม่มีเงินทางที่จะ ขออภัยครับ หลังจากหายดีแล้ว แต่ไม่มีเงินเดินทางกลับบ้าน ท่านจึงให้ความเมตตาโดยการสงเคราะห์ค่ารถให้กลับบ้านไป ครูบาวังวัดบ้านเด่นท่านได้สร้างวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังมุ่งเน้นช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริง ท่านเป็นพระสงฆ์อันเป็นที่รักของทุกคน คุณงามความดีของท่านของหลวงพ่อท่านไม่เคยตายจากใจ และเป็นอมตะในความทรงจำของผู้คน จากอดีตถึงปัจจุบันเสมอมา ท่านจึงได้รับฉายาเทพเจ้าแห่งความเมตตาแห่งดินแดนล้านนาครับ เครื่องรางของขลัง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในภาคเหนือ เคยสร้างประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเป็นที่ประจักษ์แล้วนั่นคือ ตะกรุด ซึ่งมีมากมายหลายชนิดเช่น ตะกรุดห้าดอก ตะกรุดเก้าดอก ตะกรุดร้อยแปด ตะกรุดใบลาน ตะกรุดจำปาสี่ต้น ตะกรุดคลอดลูกง่าย ตะกรุดเหน็บใบพลู และผ้ายันสีผึ้ง ถ้าเป็นทางด้านเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมก็เห็นจะเป็นม้าเสพนาง หรือแม้กระทั่งอิน นอกจากนี้ท่านยังมีความเชี่ยวชาญในเรื่องรักษา โรคภัยไข้เจ็บ รวมถึงโหราศาสตร์ และก็มีพรสวรรค์อีกประการหนึ่งคือท่านสามารถนั่งเทียนสะเดาะเคราะห์ เทียนให้โชคลาภหรือนั่งเทียนเพื่อให้ชนะคดีความยามขึ้นโรงขึ้นศาล และในเรื่องอื่นๆ ครูบาวังวัดบ้านเด่นท่านได้ละสังขารด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ สิบหก เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นาที ณ โรงพยาบาลกำแพงเพชรด้วย สิริอายุ ยี่ ขออภัยครับ ด้วยวัย แปดสิบสอง ปี พรรษาที่ หกสิบสอง ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดบ้านเด่น ห้าสิบหก พรรษาครับ สำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรกระผมก็ฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนา ในคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้น วันนี้หากมีข้อผิดพลาดบกพร่องประการใดกระผมต้อง ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ กระผมจะพยายามพัฒนา สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆให้มันดีขึ้นขึ้นไป สำหรับวันนี้กระผมรายการร่มขามเล่าเรื่องก็คงต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ